สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ topic random วันนี้คือ วันที่เขารู้ว่าคุณมีค่ามากกว่าที่เคยคิด ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ เรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันเนาะ <laughs> King of Wands โอ้ The Hierophant Nine of Pentacles Eight of Cups Eight of Wands Eight of Wands ใบปิดท้าย Seven of Pentacles ว้าว โอเค น่าสนใจ อืม พี่ไพ่ พี่ไพ่บอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ครบเครื่องในตัวเองมากนะคะ ครบเครื่องในความหมายที่ว่า ถ้าเป็นในเรื่องงานเนี่ย ก็เป็นคนที่แบบมี มีพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่องค์กรบริษัทเจ้านายอยากได้ต้องการ อยากให้เก่งแบบไหน อยากให้ทำอะไร เป็นคนที่ work hard มากๆนะคะ ทำงานหนัก ทำงานแบบทุ่มเท ทำงานแบบสุดตัว เต็มกำลัง ถ้าเวลาทำงานเนี่ย คุณก็จะทำงานไม่เหมือนคนอื่นนะ คุณจะไม่ใช่แค่ทำงานแบบตอกบัตรกินเงินเดือนไปวันๆน่ะ สมมุติว่าไปอยู่กับทีมไหนแล้วเขาระดมไอเดียต้องการอะไรที่แบบแปลกใหม่อะ คุณจะมีไอเดียอย่างที่เอาไปทำได้แล้วทำได้จริง แล้วก็เห็นผลเกิดผล หรือว่าผู้ใหญ่ลูกค้าเนี่ย เขาจะคุณจะปิดจ็อบได้ดีอ่ะ ปิดยอดได้อย่างที่เจ้านายต้องการ หรือน่าจะเกินมากกว่าที่เจ้านายอยากได้แล้วก็ต้องการอีก เวลาไปดีลกับลูกค้าเนี่ย ลูกค้าก็จะชอบนะ เหมือนคุณรู้ว่ากับคนแบบไหนต้องคุยยังไงกับลูกค้าผู้ใหญ่คนนี้ต้องเข้าหาเขายังไงกับลูกค้าที่อายุน้อยเนี่ยแบบไหนจะจะจูงใจ ดูลักษณะเหมือนเป็นคนที่ศึกษาแล้วก็ค้นคว้าเวลาที่ตัวคุณเองทำงานนะ คือทำงานไม่ได้แบบว่าไปให้เขาเทรนอะ คือทำมากกว่าที่เขาเทรนอีก ทำจนจนรู้และมีความเชี่ยวชาญในงานที่ตัวเองทำจริงๆ เวลาคุณทำงานหรือตั้งใจจะทำอะไรอะคุณมักจะเป็นตัวท็อปของบริษัทขององค์กรเสมอ เก่งในเรื่องของการสื่อสารมากๆนะคะ เก่งในเรื่องของการสื่อสารมากๆ สื่อสารเนี่ยทั้งในรูปแบบของคำพูดหรือว่าในรูปแบบของการกระทำคือครบหมดอะเหมือนคุณจะวิเคราะห์สถานการณ์ได้ดี วิเคราะห์หน้าที่การงานของตัวเองได้ดี รู้ว่าอะไรคือจุดอ่อนจุดแข็งขององค์กร คือถ้าผู้ใหญ่เขารับฟังนะ สมมุติว่าคุณเข้าไปแล้วคุณคุณจะเห็นปัญหา คุณจะไม่เข้าไปทำงานแบบให้ได้เงินเดือนเฉยๆอะคุณจะไปดูว่ามันมีอะไรที่สามารถปรับปรุงแก้ไข เปลี่ยนแปลงได้บ้าง เหมือนเข้าไปตรงไหนแล้วตรงนั้นต้องดีขึ้นอะนิดนึงก็ยังดี อันนี้มันเป็น standard ของคุณนะ คุณเป็นคนที่มี standard สูงมากกว่าคนอื่นๆ ศักยภาพในการทำงานของคุณอะก็มักที่จะศึกษาใฝ่รู้หาความรู้ให้กับตัวเองให้ตัวเองเก่งมากกว่าเดิม ไม่เคยคิดว่าแบบตัวเองรู้แล้วรู้หมดแล้วรู้แค่นี้พอหรือว่าไม่รับฟังคนอื่น คุณสามารถรับฟังความคิดเห็นได้จากทุกคน แม้กระทั่งคนที่อายุน้อยกว่า คุณก็จะไม่ถือว่าแบบเฮ้ยเด็กกว่ามาสอนได้ไงอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่ฟังนะคะ มี skill ในการฟังเป็นอย่างดีด้วย พูดก็ดีในเรื่องของการฟังก็ดี สติปัญญาเนี่ยไม่ต้องพูดถึงครบองค์รวมมาก คุณอาจจะแบบไม่ใช่เป็นคนที่แบบเป็นอัจฉริยะอะไรแบบแตกฉานไปทุกสิ่งทุกอย่างนะ แต่ความมานะมุ่งมั่นพยายามเนี่ยไม่เป็นสองรองใคร อาจจะช้าในบางเรื่องนะ แต่ถ้าเครื่องมันสตาร์ทติดแล้วเนี่ย คุณจะไปได้ไกลมากกว่าคนอื่น เพราะแรงมุ่งมั่นพยายามในตัวของคุณนะมันมีเยอะ บางคนเนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นบอสจริงๆนะ เกิดมาเป็นคนที่แบบดูแลคนอื่นได้อะแล้วก็ดูแลคนอื่นได้ดีด้วย คู่ควรกับการเป็นบอสมากๆ มีความเป็น leader มีความเป็นผู้นำอยู่ในตัวเองสูง แล้วคนเนี่ยก็มักจะสนับสนุนหรือ หรือชอบมาปรึกษามาหารืออะไรกับคุณด้วยนะ น่าจะแบบทำงานจน จนรู้ทุกซอกทุกมุมขององค์กรหรือว่าหน้าที่ของตัวเองอะ คนก็จะแบบมาขอความช่วยเหลือมาขอคำปรึกษา กับคุณได้อยู่เสมอๆหรือแบบ เขาเคารพคุณนะเนาะเขาก็จะแบบ มาคุยกับคุณ มาขอความเห็น แล้วเขาก็รู้ด้วยว่าเวลามีปัญหาเข้าหาคุณเนี่ยเราจะไม่เดือดร้อนอืมคุณคุณมีลักษณะของของ การเป็นครูอยู่ในตัวเอง คือพร้อมที่จะสอนพร้อมที่จะบอกเล่าเรื่องราวให้กับคนอื่น แล้วก็คนอื่นให้ความเคารพในเรื่องที่คุณทำด้วย แต่คิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคุณมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ คือแบบต้องสมมุติว่าทำงานทำงานเซลล์อะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องแบบเป็น top sales อะขายดีขายเก่ง คือคนอื่นต้องเห็นน่ะไม่งั้นมันแบบ เอ๊ะ ถ้าไม่เคยทำมาก่อนแล้วจะมาสอนยังไงอะไรทำนองเนี้ยแต่เรื่องนั้นจะไม่เกิดขึ้นกับคุณ เพราะทุกเรื่องทุกทุกอย่างที่มาบอกเล่ามาบอกต่อเนี่ย ล้วนเกิดมาจากประสบการณ์จริงไม่ได้พูดลอยๆไม่ได้มโนมาไม่ได้เพ้อมาเนาะ หรือถ้ามันเป็นเรื่องใหม่อ่ะคุณก็ คือคุณต้องศึกษามาระดับหนึ่งอ่ะคุณจะไม่แบบเสแสร้งแกล้งทำเป็นรู้ในสิ่งที่ตัวเองไม่รู้ด้วยนะ อันไหนไม่รู้ก็คือบอกไม่รู้ อันไหนทำไม่ได้ก็คือเดี๋ยวขอไปลองมาก่อนเดี๋ยวไปลองทำแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรู้แล้วเดี๋ยวมาบอก อืมไม่ เอ่อ ไม่ปฏิเสธสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตด้วย อันไหนที่ยัง ไม่เคยทำไม่รู้จักมาก่อนก็จะ ไปค้นคว้าหาข้อมูล คือมันสำหรับคุณอ่ะมันไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้อะ แค่ยังไม่ได้ทำแค่นั้นเอง เดี๋ยวไปลองก่อนวันนี้ผิดเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็จะถูกคุณจะมีไฟในการแบบ ทำงานแล้วบุคลิกลักษณะมีอะไรบางอย่างที่ อืม ผู้คนมองหาเป็นคนที่ครบเครื่องนะ ครบเครื่องในในตัวของตัวเอง สมมุติว่าทำงานในบริษัทเนี่ยน่าจะทำได้ทุกแผนก <laughs> อาจจะแบบไม่ได้เชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะแต่แบบ ตรงนี้คุณก็ได้ marketing ก็ได้บัญชีก็พอรู้คอมพิวเตอร์ก็ได้ เอ่อ อะไรอะไปออกนอกสนามก็ได้ไปดีลกับลูกค้าก็ได้ ไปคุยกับ agent ก็ได้อะไรทำนองนี้ มีความหลากหลาย อะไรบางอย่างรวมอยู่ในตัวคุณ แล้วก็เป็นคนที่สู้งาน สู้งานไม่ค่อย ไม่ค่อย อืดอาดหรือว่ากินเขาเรียกอะไรนะ กินแรงงานคนอื่นอะไรทำนองนี้ ส่วนใหญ่คนอื่นมักจะเห็นเวลาคุณทำงานหนักคนอื่นจะเห็นได้ชัดเลย เป็นคนที่ไม่กลัวงานหนัก เป็นคนที่สามารถทำอะไรได้แบบ ยาวๆต่อเนื่องได้ สมมุติว่าโปรเจกต์เนี้ยแบบกินระยะเวลานานเลยเนี่ย ไม่ใช่ปัญหาสำหรับคุณเลย การทำงานเป็นเป็นความสุขของคุณอย่างหนึ่ง สุขใจทุกครั้งที่ได้ทำโดยเฉพาะได้ทำอะไรในสิ่งที่ ตัวเองรักด้วยนะ จะมีความสุขจะแฮปปี้มากๆ การแก้ไขปัญหาของคุณก็ทำได้ดี ทุกๆครั้งที่ที่คุณเจอปัญหาอะไรอะ คุณมักจะเรียนรู้กับ เรื่องราวเหล่านั้นได้ดีเสมอๆ เป็นคนที่พร้อมปรับปรุงตัวเองอะ อืม อันไหนยังไม่รู้ก็ไปทำให้รู้ อันไหนรู้แล้วก็ไปทำให้รู้มากขึ้นไปอีก อันไหนเจอแล้วแล้วรู้สึกโอ๊ยไม่ใช่แนวไม่ใช่ทางจริงๆ อะไรทำนองเนี้ย ก็จะไม่ไม่ดันทุรังด้วยนะ กับ อืม กับตรงไหนที่ลองแล้วไม่ work ไม่ใช่ คุณก็จะถอยให้คนอื่น คุณก็จะไม่แบบ ไม่ได้นี่แผนกฉัน ตำแหน่งฉัน ฉันต้องทำอะไรอย่างเงี้ย ไม่ ไม่มีอีโก้ในเรื่องนี้ มีอีโก้เรื่องเดียวคือการพัฒนาตัวเอง แต่จะไม่ใช้อีโก้ของตัวเองในการทำลายคนอื่นในทุก รูปแบบ และพร้อมทุกเมื่อที่จะปล่อย หรือทำใจได้ หรือจัดการปัญหาได้ในในช่วงเวลาที่แบบมันต้องปล่อยอะ โปรเจกต์นี้ไม่ได้ โปรเจกต์นี้ไม่รอดเนี่ย คุณจะไม่ดันทุลังจน ทำให้เกิดความเสียหายอะไรใดๆกับตัวคุณเองหรือกับบริษัทหรือกับสิ่งแวดล้อม เป็นคนทำใจได้ ทำใจได้ดี การทำใจได้เนี่ยฟังดูเหมือนเป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนสามารถทำใจได้ แต่คุณเนี่ยเป็นคนที่ เวลาปล่อยอะไรไม่ค่อยเสียดายอ่ะ อืม รู้สึกด้วยความที่ตัวเองทำเต็มที่ด้วยไหม เวลาเหมือนเต็มที่กับมันแล้วอ่ะ อืม โปรเจกต์นี้เต็มที่แล้วจริงๆอ่ะ ไม่รอด สาขานี้ไม่ได้ มีบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดไปต้องไป เอ่อ จัดการระบบใหม่หาวิธีใหม่ ตรงไหนที่คุณล้มอ่ะ คุณจะเรียนรู้กับมันนะ คุณจะไม่ได้ปล่อยให้ตัวเองล้มกิ้งหลุนๆ โดยที่แบบ ไม่ ไม่ได้ได้อะไรกับมันเลยอ่ะ คุณมักจะได้อะไรบางอย่างจากสิ่งที่ตัวเองผิดพลาดด้วย เรียนรู้จากเรื่องราวของความผิดพลาดของตัวเองได้ดี แล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่เสมอ เช่นถ้ารู้สึกว่าแบบ เอ่อ โปรเจกต์นี้มันยังไปได้ต่อ แต่มันยังไม่เจอว่าสถานการณ์มันจะต้องพลิกยังไงอ่ะ คุณจะ คุณจะไปหาทางต่ออ่ะ อืม ถ้ารู้สึกว่ามันยังไปต่อได้ก็จะไปต่อ แต่ถ้ารู้สึกว่า ไปต่อแล้วไม่ work แน่นอนเนี่ย พร้อมตัดจบ พร้อม ไปเริ่มต้นใหม่ หรือ เอ่อ สมมุติเนาะ เอ่ ที่บริษัท ส่งไปอยู่แผนกใหม่แล้วแบบอืมรู้สึกว่าไม่ใช่จริงๆ คุณก็จะไม่ไม่ดันทุลังนะแล้วก็จะกล้าหาญที่จะกลับมาบอกกับบอสใหญ่ว่า แผนกนี้ไม่ work ค่ะไม่ไม่ใช่ที่ของหนูเลยอาจจะต้องขออนุญาตไปในที่ที่ใหม่ขอโอกาสในที่ที่ใหม่แทน จะไม่แบบฝืนใจอยู่ในที่ที่เป็นความทุกข์ จะไม่ฝืนใจอยู่ในที่ที่แบบ เอ่อคุณไม่สามารถใช้พลังงานของตัวเองได้อะอืม คือแบบต่อให้แบบ สมมุติว่าเขามีตำแหน่งดีๆเนี่ยไม่ต้องทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยไปอยู่เฉยๆได้เงินก็ไม่เอานะ ดูลักษณะเหมือนเหมือนชอบทำงานอะเราก็ต้องต้องได้ลงมือลงสมองลงใจอะ ได้มาเฉยๆได้มาเปล่าๆเหมือนแบบ ไม่สมศักดิ์ศรี <laughs> มันแบบมันขอฟาดฟันนิดนึงได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ ไม่ได้แปลว่าจะไม่เอาเลยเนาะก็ได้ก็เอาอยู่แต่ถ้าแบบ ได้ลงมือแล้วแบบ ได้เหมือนเหมือนมันต้อง เขาเรียกอะไรอะเหมือนเหมือนเหมือนชอบแบบหว่านเมล็ดหว่านพืชพันธุ์ของตัวเองไว้แล้วเห็นมันเติบโตอ่ะเออแลจะสนุกกว่า แต่ก็ไม่ไม่ปฏิเสธนะทุกโอกาสในชีวิตของคุณเนี่ย คุณยินดีแล้วก็ ยอมที่จะ รับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาใหม่ๆในชีวิตเสมอ เป็นคนที่พร้อมที่จะ move on ในในทุกรูปแบบ การงานการเงินเนี่ยแข็งแรงมาก แข็งแรงมากหาเงินเก่ง ทำงานก็ทำงานดีเลยแล้วทำงานด้วย ด้วยหัวใจที่มั่นคง หัวใจที่มั่นคงหมายความว่า เวลาใครส่งคุณไปทำอะไรตรงไหนอ่ะ คุณมักจะทำตรงนั้นให้เกิดประโยชน์เสมอ ต่อให้ไปอยู่ในที่ที่ตัวเองไม่ถนัดอ่ะ สมมุติว่าส่งไปอยู่ตรงไหนดีบัญชีพอได้แต่ไม่ค่อยถนัดหรือกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยฝากไปดูหน่อยเจ้านายฝากไปดูงานตรงขาดคนแป๊บนึงฝากไปดูหน่อยไปลองไหมเผื่อย้ายไปตรงนู้นได้ กฎหมายก็พอรู้ว่าแต่ทำไปแล้วไม่ค่อยสนุกไม่ไม่ใช่แต่คือ รับงานมาก็จะไม่ทิ้งงานนะก็คือจะทำเต็มที่เหมือนกันแต่ก็จะรู้ตัวเองไว้ว่าตรงไหนใช่ตรงไหนไม่ใช่ แต่ก็จะไม่ทิ้งก็จะทำเต็มที่ ทำให้ถึงที่สุดแค่ไหนแค่นั้นแต่ก็จะรู้ตัวไว้ว่าตรงนี้ไม่ใช่ที่ของเราขอกลับไปอยู่ในที่ที่มีความสุขดีกว่า เหมือนคุณเป็นคนที่รู้จักตัวเองดี รู้ดีว่าศักยภาพของตัวคุณอะไปได้ไกลแค่ไหน คู่ควรกับใครกับงานแบบไหนองค์กรแบบไหน คือในขณะที่ตัวเองเป็นคนเก่งแล้วก็ตั้งใจทำงานมากเนี่ย เราคิดว่า ลึกๆคุณก็อยากได้แบบเดียวกันน่ะ ได้อยากได้คนที่เห็นคุณค่าแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่มันคู่ควรใช่ไหม ถ้าไปอยู่ในที่ที่แบบ อืม เงินดีแต่ไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ย คุณก็อาจจะพิจารณาตัวเองหน่อย หรือว่าไปอยู่ตรงไหนที่แบบสบายใจเงินไม่ดีก็ อืม มันจะต้องมีสักที่ใช่ไหมที่ทั้งเงินดีแล้วก็สบายใจ อืม แต่ในช่วงเวลาเหล่านั้นก็ไม่ใช่แบบว่า เจออะไรที่ไม่ถูกใจแล้วลาออกเลยอะไรอย่างนี้เนาะ ถอดใจเลย ไปเลยไปดีกว่า ไม่นะ มันก็จะมีการวางแผน เตรียมความพร้อม พอสมควรจะออกจากที่นึงจะไปจากที่นึงก็ต้องเต็มที่จริงๆ เราก็ต้องวางแผนให้รอบคอบด้วย ไม่ใช่นึกอยากไปก็ไป ไม่ใช่ เออ ฉันเก่ง ฉันไปอยู่ตรงไหนก็ได้ ก็ไม่ใช่นะ รู้ตัวว่าเก่งก็จริง แต่เก่งก็ ไม่ได้เก่งแล้วก้าวร้าว เก่งก็ยังมีความอ่อนหวานอ่อนโยน เป็นที่รักอ่ะ เก่งแล้วไม่ได้ทำให้คนอื่นเขารู้สึกน่าอิจฉาสักเท่าไหร่ คือไม่ได้เก่งแล้วแบบสะบับบ๊อบ เชิดอีโก้เยอะอะไรอย่างนี้ ยังดูมีความติดดินนะ ลึกๆมีความติดดินอยู่ ลักษณะของคุณเนี่ยไปได้ดีแค่ไหนสูงส่งเพียงใดเนี่ย ก็ยังน่ารักกับคนอื่น ไม่ได้แบบบ้าอำนาจบ้าตำแหน่ง พอตำแหน่งโตก็ใหญ่คับฟ้าเชียวใครพูดอะไรไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยไม่เป็น ยิ่งเก่งยิ่งอ่อนหวานนะ ยิ่งเก่งยิ่งอ่อนโยนกับคนอื่น ความเก่งหรือทักษะของคุณนะไม่ได้ทำให้ คุณยโสโอหังหรือว่าใช้ ข้อดีทักษะที่ตัวเองมีในการเอารัดเอาเปรียบคนอื่นไม่มีเลย จิตใจก็เข้มข้นเหมือนกัน ลักษณะในการทำงานเก่งแล้วเนี่ยใจก็ดีด้วย สวยรวยเก่งอ่ะอารมณ์ประมาณนี้หล่อรวยเก่งก็ได้ จะบอกว่าคุณเนี่ยถ้าเป็นในเรื่องของงานเนี่ยเลือกงานไหนก็ได้นะถ้าจะมีแฟนเนี่ยเลือกคนไหนก็ได้เหมือนกัน ในในความหมายอย่าไปตีความหมายแบบว่าอ๋อเลือกคนไหนก็ได้ไม่เห็นได้เลยค่ะอะไรอย่างเงี้ยหนูจิ้มคนนี้ไม่เห็นได้เลยค่ะไม่ใช่อย่างนั้นนะหมายความว่าคุณมีมีทางเลือกไม่ใช่แบบว่า โหยแห้งเหี่ยวไม่มีใครสนใจเลยไม่ใช่นะเป็นคนที่ฮอตนะคะมีความฮอตอยู่ในตัวเองแต่มันมันฮอตมาจากศักยภาพอะอืมมันมีของดีอยู่ในตัวคนอื่นเขาจะสัมผัสได้นะ เหมือนดอกไม้ที่มันมีกลิ่นหอมอะคนเดินผ่านเขาจะต้องเหลียวหลังอารมณ์ประมาณนี้เหมือนกัน ความเก่งความดีมันก็จะเป็นชื่อเสียงที่แบบติดตัวคุณอะไปตรงไหนก็จะติดไป ถ้า อยู่ในที่ที่เหมาะสมอะ มันจะยิ่งเจริญมากขึ้นมากขึ้น แต่ในขณะที่ถ้าเผลอหลุดไปอยู่ในตำแหน่งที่ยังไม่ใช่อ่ะก็ไม่ได้แปลว่ามันจะทำลายคุณสักนิดเลย คุณเป็นคนที่ เก็บเรื่องราวดีๆไว้ให้กับตัวเองได้ดีมาก และเป็นคนที่สู้ในเกมยาวได้ดีในความหมายเช่น คุณอาจจะแบบไม่ได้แข่งกับใครนะ เพื่อนร่วมชั้นนะอู้ประสบความสำเร็จร่ำรวยมากอะไรอย่างนี้ คุณเป็นคนที่เวลาเห็นคนอื่นได้ดีอ่ะ คุณจะดีใจไปกับเขาด้วยนะ เป็นคนที่ไม่ขี้อิจฉานะ ไม่ขี้อิจฉาเพราะว่าตัวคุณก็สามารถสร้างความสุขได้ด้วยตัวคุณเอง คนที่ขี้อิจฉาส่วนใหญ่จะแบบเหมือนมีความสุขยากอ่ะ ก็เลยอิจฉาดีกว่าง่ายดี ไม่ต้องทำเนาะ แต่คุณเป็นคนที่แบบ เออ เขามีความสุขคุณก็มีเหมือนกันไง เป็นแรงบันดาลใจเขาทำได้เราก็ทำได้อะไรทำนองนี้ มุมมองในการมองโลกของคุณอ่ะ มันทำให้ชีวิตของคุณอ่ะดีขึ้นเหมือนอย่างที่คุณปรารถนาแล้วก็ตั้งใจจริงๆ ไปอยู่ตรงไหนจะไม่ค่อยลำบากอ่ะ อืม เก่งไง เก่งในการหาทางออก เก่งในการจัดการแก้ไขปัญหาตัวเอง ไปติดขัดตรงไหนก็จะติดไม่นานนะ เดี๋ยวติดเดี๋ยวคุณก็จะหาทางได้ และส่วนใหญ่อะ เวลาพลาดอะไร ในความรู้สึกคุณอาจจะรู้สึกว่าพลาดนะ พลาดแบบ เออ เจอเจ้านายไม่ดีแล้วถูกบีบออกไปที่ใหม่ หรือเจอแฟนไม่ดีเทอย่างเงี้ย เวลาคุณเจอรอบใหม่คนใหม่อะ มักจะดีขึ้นกว่าเดิมเสมอ แล้วจะดีขึ้นเรื่อยๆด้วย ตัวคุณคุณก็จะพัฒนาเลเวลของคุณสูงขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะเจอกับคนที่ แมทช์กับ energy เดียวกับคุณเลย ดึงดูดคนลักษณะเดียวกับพลังงานเดียวกับตัวเอง เหมือนอยากได้คนที่ดีมากอะ คุณก็จะพยายามสร้างปลูกฝังสิ่งที่ดีให้กับตัวเองอะ อยากได้คนแบบไหนก็เป็นแบบนั้นน่ะ อยากได้คนซื่อสัตย์คุณก็ซื่อสัตย์กับเขาก่อน อยากได้คนเก่งคุณก็เป็นคนเก่งด้วยเหมือนกัน จิตใจดีเหมือนกัน อยากได้คนรวยอ่ะฉันก็รวยเหมือนกัน <laughs> อาจจะรวยไม่เท่ากันแต่ก็มีอะไรทำนองนี้นะคะ ก็จะเป็นลักษณะของคนที่แบบมีครบอะ มีครบเลย เป็นทุกอย่างที่ใครหลายคนต้องการ จะหน้าที่การงานหรือจะเป็นความรักก็ดีนะคะ เป็นคนที่จริงๆ เอ่อ ถ้ามีความรักเนี่ย อยู่โสดก็ได้นะ อยู่โสดเนี่ยคนจะจีบเยอะมากด้วย คนจะยิ่งอยากได้ <laughs> แต่ถ้า ถ้ามีคู่ก็จะดูแลรักษาคู่ครองของตัวเองได้อย่างยาวนานเช่นเดียวกัน เก่งเก่งทุกเรื่องจริงๆ งานก็เก่งความรักก็เก่งนะคะ ประมาณนี้เนาะ รับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุข ถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สุขกายสุขใจนะ บ๊าย